<laughs> ภูโยนให้พ่อแล้ว ภูโยนให้พ่อแล้ว ลูกก็จะเล่น พ่อก็จะดูรถ ภูโยนให้พ่อเองใหม่ โยนให้พ่อเองใหม่เร็ว <laughs> มันโยนให้พ่อ3รอบแล้วเนี่ย
โดนไหม โดน
ได้เวลาใส่เสื้อแล้ว ถอดปลอกคอก่อน ภูชอบใส่เสื้อ <laughs> โอ้โห อยากใส่เสื้อ ใจเย็น ดูท่านั่งใส่เสื้อ
อันนี้พอมั้ง
อย่าแกล้ง อย่าแกล้งครูสิพ่อ พ่ออย่าแกล้งครูดิ <laughs> หล่อเว้ยวันนี้หล่อ ใส่สีแดงหล่อ ยกขาลูก โอ้ ดูหน้าที่ พ่ออย่าเพิ่งใส่ปลอกคอนะ อะไรเปื้อนคอดำๆอ่ะ ฝั่งนี้ ภูมานี่ ภูมา หาแม่นะ มานี่เร็ว อ๋อ ยังไม่ใส่ปลอกคอเลยไม่วิ่ง เอ็งไปกิ้งอะไรมาตรงนั้นเมื่อกี้ ใส่ปลอกคอก่อน
ไปได้
ตีตูด ตีตูด
ได้
มา มาเร็ว <laughs> โอ้โห โอ้โห ท่านั่งเหมือนกันเลย ท่านั่งเหมือนกันเลย
นี่เอาบอลมา
ปูนั่งเทียบรัศมีพ่อ
เอาบอลมาเลย เอาบอลมา
มันเหนื่อยนะ ดูหายใจหอบแหกๆ
เอาบอลมา
พ่อบอกมันเก็บลิปสติกด้วย
เอาบอลมาเร็ว
ปูเก็บลิปสติก
ปิดปิดปิด เอาบอลมา
ไปละ ไปละ
หนึ่งสองไป
โอ้โห ตัดภาพ
มาข้ามมาเร็วข้ามมาพ่อเร็วข้ามมาพ่อเร็ว ข้ามมาพ่อ มา
ใส่เสื้อสีแดงแล้วหล่อ
เร็ว
ไปข้าไปแล้ว
ไปนะ
พ่อไปแล้ว พ่อไปซื้อหนมแล้ว มาดูกังฟู ปู ดูท่านอนเขา ท่านอน หนูสายพันธุ์ใหม่ ปูกินอะไรลูก ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแห้ง ติดฟันหรือเปล่าน่ะ มันติดฟันนั้นน่ะ กังฟูตัวป่วน กังฟูตัวป่วน กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่ปั้นใส่ตักให้เขา ตัวนู้นชื่อกระติบ